เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
ในห่วงนี้ มีงานสำคัญก็คือเทศกาลถือศีลอดของชาวไทยมุสลิมนะครับก็อีกครั้งหนึ่ง ก็ขออำนวยพรให้พี่น้องชาวมุสลิมทุกคนได้ถือศีลอดตามแนวทางของศาสนาอิสลามและก็ประสบผลสำเร็จอย่างที่ทุกท่านมุ่งหวังไว้ ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และอื่นๆนะครับช่วยกันทำให้พื้นที่ภาคใต้ของเรานั้นกลับคืนสู่ความสงบสุขโดยเร็วและก็ยั่งยืนคสช.นั้นมีนโยบายสนับสนุนชาวมุสลิมทั่วประเทศนะครับในการปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ปัจจุบันในส่วนของภาคใต้นั้นเราก็ได้ให้สถานีวิทยุชุมชนในพื้นที่ได้ออกอากาศเป็นการชั่วคราวเพื่ออธิบายวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง ของชาวมุสลิมและเผยแพร่ข่าวสารในเทศกาลถือศีลอดนี้ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะ ในนามของรัฐบาลนะครับก็จะจัดงานเลี้ยงตามประเพณีซึ่งคสช.ก็จะรับผิดชอบในเรื่องนี้ ในส่วนของการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัจจุบันนั้นเราได้ปรับโครงสร้างการทำงาน ผมก็จะเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องการให้เกิดเอกภาพและมีการบูรณาการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็เราจะมีอยู่สามระดับด้วยกันระดับนโยบายก็หัวหน้าคสช.จะเป็นทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเป็นผู้บัญชาสูงสุดแล้วก็มีสภาความมั่นคงแห่งชาติ ให้คำปรึกษาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบาย และการจับจัดทำนโยบายในห่วงต่อไป ระดับที่สองคือระดับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติหรือที่เรียกว่าขับเคลื่อนนะครับเราได้จัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจชต.เพื่อบูรณาการหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง รวมทั้ง กลไกในการบริหารจัดการที่มีอยู่เดิมได้แก่กพต กปต กอรมน สวต โดยมี ท่านรองผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานมีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นเลขาธิการ เลขาธิการรักษาความมั่นคงภายในและเลขาธิการสวตเป็นผู้ช่วยเลขาโดยจะทำหน้าที่บูรณาการแผนงานโครงการของทุกหน่วยงาน ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับมิติด้านความมั่นคงและการพัฒนารวมทั้ง บูรณาการการดำเนินงานของทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกันอย่างต่อเนื่อง ระดับที่สามก็เป็นระดับปฏิบัติการในพื้นที่นะครับเราก็ได้มอบหมายให้กองทัพภาคสี่ส่วนหน้าเป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการนำ นโยบายต่างๆนั้นนำไปสู่การปฏิบัตินะครับ สำหรับเป็นการขับเคลื่อนงานของทุกส่วนราชการในภาพรวมเพื่อให้เกิดการบริการและเกิดความสอดคล้อง ของแผนงานโครงการ รวมทั้งสถานการณ์และความต้องการของประชาชน โดยอำนวยการกำกับดูแลในการบริหารงานของจังหวัดกนจังหวัดกองกำลังตำรวจกองกำลังทหารส่วนราชการของกระทรวงต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดนะครับ การจัดตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนวันนี้นั้นเพียงแต่เพื่อให้เกิดการบูรณาการแผนงานและงบประมาณของทั้งสามส่วนคือของกระทรวง ของสวตและของกรมนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในทุกหน่วยงานนะครับยังคงมีอิสระในการปฏิบัติงานเป็นปกติ ยกเว้นในเรื่องของนโยบายเท่านั้นซึ่งคสช.นั้นต้องการให้ใช้นโยบายการเมืองนำการทหารเอาความต้องการของประชาชนเป็นที่ตั้ง งบประมาณทุกงบประมาณจะต้องลงถึงประชาชนอย่างแท้จริง ในเรื่องของการพูดคุยสันติภาพนั้นคสช.ยังคงดำเนินการอยู่ โดยจะต้องอยู่ภายใต้หลักรัฐธรรมนูญและกฎหมายไทย โดยได้เอาบทเรียนจากต่างประเทศมาใช้มีการประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์ของเรา แล้วเรายังคงต้องให้ ประเทศมาเลเซียนั้น ช่วยเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้เรานะครับแล้วก็ดำเนินการพูดคุยให้ในระดับสูงต่อไป ก็เรายืนยันว่าเราจะปรับปรุงแก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็โดยอาศัยความเห็นชอบ ความร่วมมือกันของทุกพวกทุกฝ่ายวันนี้ทางประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาใช้หลักการ การแก้ปัญหานี้ว่าเขาเรียกว่า Win Heart and Mind แต่ประเทศไทยนั้นเราคงยึดถือ ยุทธศาสตร์พระราชทานคือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็จะดำเนินการด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ดำเนินการทุกอย่างภายใต้กฎหมายไทย สรุปงานสำคัญที่คสช.กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะครับก็คงเป็นเรื่องของการอนุมัติแผนงานโครงการ เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณปีห้าเจ็ดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยประเทศชาติได้รับประโยชน์แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนประชาชนเป็นลำดับแรก การติดตามดำเนินคดีกระบวนการใช้อาวุธสงครามการบุกรุกป่าทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ซึ่งทุกคดียังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง งานต่อไปก็คือการเตรียมการเข้าสู่ระยะที่สองเมื่อมีรัฐบาลนะครับได้แก่การปฏิรูปด้านต่างๆพลังงานการศึกษาระบบราชการกฎหมายการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจ วันนี้ได้มีการตรวจสอบร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดเรื่องการตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติการตั้งรัฐบาลและการตั้งสภาปฏิรูปซึ่งประมาณเดือนกันยายนนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ระยะที่สองตามโรดแมพของคสช.คือการ ทูลเกล้าถวายในเรื่องของรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับ แล้วก็ตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัตินะครับ เรื่องอื่นๆนั้นเรื่องที่พี่น้องข้าราชการก็มีความเป็นกังวลอยู่ก็คือเรื่องกบข วันนี้ต้องต้องใช้เวลานิดนึงนะครับคสช.ก็จะจัดทำเป็นคำสั่ง นโยบายให้ดำเนินการเป็นพรบเพื่อจะนำเข้าพิจารณาในสนชในระดับต้นๆนะครับในวาระที่สมควรต่อไป เรื่องการหมดวาระในส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจอบตเทศบาลสภากทมเนี่ยกำลังพิจารณาหาแนวทางวิธีการสรรหาที่เหมาะสมนะครับโดยจะจัดตั้งคณะกรรมการคัดสรรทดแทน ทั้งสภากทมและท้องถิ่นในระยะต่อไป ในเรื่องของการใช้ภาคประชาชนสร้างความปรองดองระดับชุมชนนั้นเราจะใช้มวลชนที่จัดตั้งไว้แล้วมาร่วมด้วยเช่นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมนะครับอาสาสมัครพัฒนาสังคมอพมครูอาสาและอื่นๆนั้นโดยให้ท่านผู้ว่านั้นและผู้แทนกระทรวงต่างๆในแต่ละจังหวัดนั้นได้สร้างโครงข่ายภาคประชาชนระดับอำเภอตำบลสนธิเข้ากับโครงข่ายงานสร้างความปรองดองที่คสช.จัดตั้งไว้แล้วก็อาจจะมีองค์กรพัฒนาภาคเอกชนที่มามีความเข้มแข็ง สนับสนุนได้อีกองค์กรหนึ่ง ในเรื่องการสร้างความเข้าใจกับต่างประเทศวันนี้คสช.ก็กำลังจัดคณะผู้แทนของคสช.นะครับทั้งภาคธุรกิจเอกชนประชาชนได้เดินทางไปทำความเข้าใจกับต่างประเทศอีกทางหนึ่งนอกเหนือจากส่วนราชการนะครับซึ่งดำเนินการอย่างต่อเนื่องวันนี้เราจะเริ่มในภูมิภาคเอเชียก่อน ก็ขอให้ประชาชนทุกท่านได้ติดตามการแถลงข่าวประจำวันของคสช.ทางสื่อโทรทัศน์วิทยุสิ่งพิมพ์เว็บไซต์นะครับรายการเดินหน้าประเทศไทยทุกเย็นก็จะมีเจ้าที่ระดับสูง ในหน่วยที่ปฏิบัติงานนั้นมาชี้แจงอย่างต่อเนื่องรวมทั้งรายการ คืนความสุขให้คนในชาติทุกวันศุกร์ที่พบกับผมทุกวันศุกร์เนี่ยด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้กรุณาให้ความสนใจสารคดีความรู้ต่างๆของต่างประเทศแล้วก็ของไทยเองบางอย่างเนี่ยบางคนยังไม่รู้จักประเทศไทยดีเท่าที่ควรเลยบางอย่างเขายังบางสถานที่ก็ไม่เคยไปเที่ยวเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาเรียนรู้ในประเทศนอกประเทศเราจะได้ช่วยกันนำมาประยุกต์แล้วก็ปรับปรุงประเทศไทยให้น่าอยู่นะครับชาวต่างชาติก็อยากจะมาท่องเที่ยวมากขึ้นรวมทั้งจะได้ปรับวิสัยทัศน์ของคนไทยทุกพวกทุกวัยเนี่ยให้มันเกิดความทันสมัยมีความก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาวันนี้เราทำได้เพียงการขอความร่วมมือนะครับจากผู้ประกอบการเดิมส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็พยายามจะจัดลอตเตอรี่ที่ไม่ได้อยู่ในระบบสัญญาเดิม เพื่อจะเพิ่มโควต้าให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เข้าใจว่ามันมีสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือจะขายในราคาแปดสิบบาทในจุดที่กำหนด ที่เหลือคงจะต้องอยู่ในกลไกของตลาดเดิมไปก่อนแต่ก็ได้ขอกันว่าอย่าให้เกินเก้าสิบบาทนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างมันติดอยู่ในสัญญาเดิมหลายๆอย่างนั้นจะต้องหมดสัญญาในเร็ววันนี้แล้วเราก็คงไม่ต่ออายุสัญญาเหล่านั้นอีกนะครับจะต้องหาวิธีการหรือมาตรการ ว่าทำยังไงประชาชน หรือพี่น้องที่ที่ทำมาหากินด้วยการขายลอตเตอรี่เนี่ยจะไม่เดือดร้อนนะครับผมเข้าใจผมฟังข่าวในทีวีทุกวันก็เห็นใจจริงๆนะครับเราพยายามจะแก้ปัญหาให้ได้เร็วที่สุดนะครับก็รับรองได้นะครับว่าคสช.นั้นจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวผลประโยชน์จากกองสลากแม้แต่บาทเดียวนะครับผมยืนยัน เพราะฉะนั้นการอ้างคำสั่งใดๆก็ตามของคสช.ไปดำเนินการนั้นก็ขอให้ตรวจสอบนิดนึงนะวันนี้ หลายอย่างนี้ก็ไปอ้างว่ามาจากผมบ้างอะไรบ้างหรือมาจากคนโน้นคนนี้บ้างนะหลายๆอย่างผมประกาศไปแล้วว่าเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องเหล่านี้ เพราะนั้นก็ขอให้ได้มีการสอบถามมาอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าใครจะไปอ้างอะไรแล้วแต่เราไม่ต้องการจะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอีกต่อไปนะครับเราถูกทำร้ายกันมานานแล้วนะโดยสังคมโดย อะไรก็แล้วแต่นะวันนี้เราจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนแต่มันจะยั่งยืนแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่ในการแก้ปัญหาระยะที่สองของเราเนี่ยนะครับถ้าทุกคนร่วมมือ ทุกคนทั้งข้าราชการเอกชนเหล่านี้นะไม่ไปสร้างความเดือดร้อนสร้างปัญหามันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ผู้ที่ยังยังทำความผิดอยู่หรือว่าหยุดไปแล้วอะไรก็ขอร้องว่าอย่าทำอีกเลยนะแล้วก็ขอให้ประชาชนที่ช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็แจ้งคสช.ทราบด้วยทุกเรื่องนะครับทุกเรื่องเราก็จะนำสู่การแก้ปัญหาเร็วบ้างช้าบ้างก็เป็นเรื่องของความหนักเบาของปัญหานะ วันนี้สิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือการกระทำผิดกฎหมายการทุจริตการไม่เคารพกฎหมาย ทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐประชาชนผู้มีอิทธิพลซึ่งมีจำนวนมากพอสมควรวันนี้ก็ค่อยๆคลี่คลายไปตามลำดับนะครับเราจำเป็นต้องแก้ไขพฤติกรรมคนไทยเหล่านั้นให้ได้โดยเร็วโดยการช่วยกันสอดส่องดูแลตักเตือน ทั้งนี้ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับกฎกติกาของสังคมให้ความเป็นธรรมในการชี้แจง บางครั้งเนี่ยเราไปลงความเห็นว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกโดยที่ยังไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันทำให้ศาลองค์กรอิสระแล้วก็หน่วยงานกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ได้รับการเชื่อถือและยอมรับในการตัดสินคดีมันจะทำให้เกิดความร้ายแรงแล้วก็หนักหนาสาหัสกว่าเดิมนะครับ กรณีที่ต่างประเทศแสดงความห่วงใยต่อการรัฐประหารของไทยนั้นผมขออธิบายเพิ่มเติมดังนี้นะครับ ในการดำเนินการนั้นเราดำเนินการเพื่อยุติความรุนแรงแล้วก็แยกคู่ขัดแย้งออกจากกัน แล้วก็หลายๆหลายๆสถานการณ์นั้นมีมีแนวโน้มจะมุ่งไปสู่การจลาจลการใช้อาวุธสงครามทำร้ายซึ่งกันและกัน รวมความไปถึงในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆหยุดชะงักอะไรก็แล้วแต่นะผมพูดมาหลายครั้งแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่สองมานั้นเราได้ตรวจยึดอาวุธได้มากมาย แล้วก็มีการพิสูจน์ทราบเครือข่ายกระบวนการมาอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของการเลือก เรียกตัวนะครับรายงานตัวบุคคลต่างๆนั้นเป็นการเชิญคู่ขัดแย้งและบุคคลที่มีความขัดแย้งมาพบปะพูดคุย นะไม่ได้เรียกมาเพื่อจะกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรเลยนะครับหรือการเป็นการใช้อำนาจตามอำเภอใจ วันนี้ก็ขอให้ความร่วมมือจากสื่อมวลชนให้คุณเข้าใจด้วยนะ วันนี้ถ้าเราไม่เอามาคุยกันซะมันก็จะ มันก็จะรุนแรงต่อไปเรื่อยๆนะวันนี้ก็จำเป็นต้องเรียกมาบ้างเชิญมาบ้างหรือเรียกตัวมาบ้างอันนี้มันก็แล้วแต่กรณีนะครับหนักเบาของหรือสร้างข้อมูลเป็นเท็จ แล้วก็สร้างความเกลียดชังความแตกแยกของคนในชาติอีกต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราพูดคุยกับสื่อมาตามลำดับจะเห็นได้ว่าเราก็เห็นใจท่านท่านก็ต้องเห็นใจเรานะครับ เราไม่ได้ไปละเมิดแทรกแซงหรือละเมิดสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนแต่อย่างใด เราส่งเสริมให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำหน้าที่ในการยุติความขัดแย้งตามระบบกฎหมายอย่างถูกต้องเป็นกลางไม่บิดเบือน แล้วก็ด้วยหลักการแห่งกฎหมายนะครับนโยบายของคสช.คือไม่แทรกแซงในผลแห่งคดีเพื่อจะช่วยเหลือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะเชื่อว่าจะก่อให้เกิดความขัดแย้งในต่อไปอีกในอนาคต วันนี้คสช.และประชาชนชาวไทยทุกคนจะต้องยึดมั่นศรัทธาในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันเป็นอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับซึ่งคสช.เข้าใจดีว่าการทำรัฐประหาร นั้นรูปแบบนั้นจะดูเหมือนว่าเป็นอันตรายต่อประชาธิปไตย แล้วก็เป็นภัยต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนและตามความเข้าใจของโลกตะวันตกนะครับ แต่วันนี้เราทำนั้นเป็นการกระทำที่จำเป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งนี้เพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐและก็เพื่อส่งเสริมระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยให้เจริญงอกงามต่อไป นั้นในส่วนของการต่างประเทศนั้นเราได้มีการชี้แจงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เดินทางไปพบท่านนายกฮุนเซน ได้เขาท่านก็เข้าใจถึงสถานการณ์ของไทยนะครับแล้วก็รับว่าจะร่วมมือแก้ปัญหาแรงงานกับกับไทย รวมทั้งได้ได้ปล่อยตัววีระสมความคิดกลับมาด้วยก็ขอแสดงความดีกับท่านคุณวีระด้วยนะครับแล้วก็ผมในนามคอทชก็ขอขอบคุณท่านนายกฮุนเซนแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณองค์พระมหากษัตริย์กัมพูชาด้วย ตลอดจนปลัดกระทรวงการต่างประเทศที่ดำเนินการทุกอย่างได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แรงงานต่างด้าวปัจจุบันแรงงานชาวกัมพูชาก็ทยอยเดินทางกลับเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรา รับว่าจะดูแลแรงงานต่างด้าวให้ดีที่สุดแต่ก็ต้องขอจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกคนนะครับ วันนี้เราเปิดศูนย์บริการจดทะเบียนที่จังหวัดสมุทรสาคร แล้วเราได้ลดขั้นตอนการดำเนินการค่าใช้จ่ายลงบางส่วนสัปดาห์หน้านั้นก็จะมีการพิจารณาเปิดศูนย์ One Stop Service เพิ่มเติมอีก แล้วก็จะมีการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่ทำงานบนเรือประมงด้วยนะครับขอความร่วมมือจากเจ้าของเรือประมงผู้ประกอบการทุกคนด้วย วันนี้ผมก็พูดมาหลายเรื่องนะครับถ้าเราไม่ไม่ เข้าใจซึ่งกันและกันถ้าคนไทยนะครับทั้งท่านทั้งผมเป็นคนไทยด้วยกันถ้าคนไทยกับคนไทยไม่เข้าใจกันแล้วแล้วเราจะให้ใครมาเข้าใจเราครับต่างประเทศก็ยิ่งไม่เข้าใจเราใหญ่นั้นวันนี้เราต้องเข้าใจกันซะก่อนเราถึงจะทำให้คนอื่นเขาเชื่อมั่นเราทำให้ต่างชาติเขาเชื่อมั่นเราและให้เวลาเราในการแก้ปัญหานะครับขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอให้มีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับขอให้มีความสุขและก็ปลอดภัยในการเดินทางขอบพระคุณครับ
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน